ตกแรงมาพี่น้อง มื้อนี้มี FC เมาลูกศิษย์เนาะเมาให้น้องอ้นกินวันเกิดน้องอ้นพี่น้อง น้องอ้นเกิดวันที่เท่าไหร่
น้องบนเกิดวันที่สิบหก
เกิดวันที่สิบสอง
สิบหก
สิบหก
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เป็นวันเกิดน้องอ้นเนาะพี่น้องมื้อก่อนวันเกิดน้องน้ำตาล มื้อนี้วันเกิดน้องอ้น แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกมื้อหนึงก็วันเกิดน้องนิ้วเรียนกันเนาะ
แม่นวันที่วันที่ยี่สิบห้ากับวันเกิดน้องอันนะคะ อันเกิดอ่ายี่สิบห้าเมษา
มีแต่คนเกิดเดือนเมษา น้องนิ้วเกิดสิบสามเมษา
น้องอ้นเกิดสิบหกเมษา
น้องอ้นเกิดสิบหกน้ำตาลเกิดสิบหยัง
จังหวะได้น้องตาจัดไปวางมือได้
สิบห้าเนาะบ่สิบห้ากับสิบสี่น้องน้ำตาลนะขอจือแต่น้องนิ้วสิบสามน้องน้ำตาลบ่สิบสี่กับสิบห้าได้พี่น้อง น้องอ้นเกิดสิบหกเกิดเลี่ยนเลี่ยนกัน
อ่า ขอบคุณขอบใจหลาย ๆ เด้อ FC เพิ่นเมา <laughs> เพิ่นเมาลูกศิษย์ให้น้องอ้นแล้วก็แต่ว่า แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เป่าเค้กซ้ำร้านเค้กปิดแล้วออกไปซื้อนำก็บ่ทันนะ
เช็ค ด่านเช็คปิดพี่น้อง เอาแต่นี่แหละ
เอาเป็นแม่นเอาเป็นมื้อหน้าซะเป่าเค้กก็มื้อนี้ก็เอาลูกชิ้นให้น้องอ้นไปกินก่อน
ขอบคุณ PFC เด้อแต่ว่า
แม่น
เขาบ่หูสื่อเพิ่นนะ
ข้อยก็บ่รู้ชื่อเพิ่นคือกัน
FC จากฝั่งไทยเนาะเมาลูกศิษย์สองร้อยบาทวะ
แม่น แม่นเหมาลูกชิ้นสองร้อยบาท อันนี้ก็เอาไปแบ่งให้เพื่อนนำ
เออ
เอาไปแบ่งให้
เนาะ อันนี้เนาะเพื่อนปะไกกับเพื่อนไอ้ดังเนาะ
เออ แม่นเอาไปแบ่งแล้วก็ที่เหลือนี่ก็สิให้น้องอ้นกับน้องนิวมื้อแลงตัวนี้เราก็สิเอาไปแบ่งให้อ่านำให้
เออ ลุงไอ้ดังเนาะพวกเขาบ่ค่อยมีพวกเขาบ่ค่อยได้กินเนาะ
แม่นแต่ว่า ใส่ละถุงเราจั่งซี้แหละเนาะ
บ่ใส่ก็ได้
จั่งซี้แหละ
อืมเปลืองถุง
ไป
ค่อยลอกไปทาง
เดี๋ยวเราเอาไป
ปะ
เดี๋ยวเอาไปให้เพิ่นก่อน
ให้ปะไก่ปะไก่นอนแล้วบ่
เอาลูกชิ้นให้เด็กหน่อยอะ
ขอบใจ
นะ
เพื่อนปะไก่เนาะพี่น้องเรามีร้าน <laughs> เด็กหน่อย
เออมีเด็กหน่อยเพิ่นมีเด็กน้อยให้เพื่อน
เขาเจ้ายังเปิดเพลงยังกินเหล้ากินเบียร์กันอยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ฮัลโหล
มาแล้วบ่
มาสองไว้
โอ้สองอัน
ฮัลโหลลูกศิษย์มาให้ลูก
ถูเอาเด้อถูเอาเด้อตายดิ
เอาตัวไอ้อ้าวเอาไปแบ่งกัน
อ่าไปกินก็ได้ล่ะ
เอาไปแบ่งกันเด้ออ้าว
โอ้ย
ตัวนี้น้ำจิ้มเอาไปแบ่งกันเด้อลูก อันนี้ลูกศิษย์
โอ้ยถ้าสมซักก็ขึ้นไปเฮือนเพิ่น
โอ้ยสงสารลงมาไปขึ้นน้ำอีก
อ่าขอบใจคือกันอันมาท่านไหนมาใส่ดาทางอีไปใส่
มักนี่ อีเอ้ยเป่าเค้ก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 
อีมาโอเค มาของขวัญวันเกิดด้วยไว้
เฮ้ยอีลูกไปอันนี้มานี่
เปิดเสียงลงเลยเนี่ย
นี่เอาสิลง
วันเกิดน้องแล้วมือนี่มาสบายดีป่ะลูกงามๆนี่
สบายปะดุ้งก็มันเกิดน้องมื้อนี่ฮันนั่งลง
นั่งลงติล่ะ
พี่สบายปะดุ้งฮะนี่พี่
นี่นี่เค้กเค้กอยู่นี่
น้องให้เบิ่ง
สบายดีป่ะลูกนะเตี้ย
เอามาให้เบิ่งเค้ก
วันที่สิบหกนี่
มันเกิดน้องโอนวันที่สิบหก
นี่เค้กอยู่ในนี่เค้กอยู่ในนี่
สิบหกเดือนยังก็ขอลืมละ
เมษาเดือนสี่
สิบหกเมษายนน้องนิวสิบสาม
น้องนิวสิบสามเป่ามือน่ะก็น้องอ้วนบุญไหว้ติคลิปซับสกอยเลย
น้ำตาลด้วยสะ
น้ำตาลสิบสี่น้องอ้นสิบหกน้องอันเศร้าหาในเดือนเดียว
แรงเลยว่ามีเค้ก
ขอบคุณเพิ่นในตีขอบคุณ FC ในตี
เอาเอาเอา
น้องน้องอ้นน้องอ้นขอขอบคุณ FC
อ้นถือทาง
ขอบคุณครับไปสิ
นั่งลงดีๆเออ
ครับนั่งลงดีๆ
นางลงดีๆที่วันเกิดน้องและมือนี่
นั่งลงดีๆก่อนติ
ป้าเอาผูกมานี่
ค่ะ
ขอบคุณครับก่อนติ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับงามๆก่อนตี
ขอบคุณครับงามโทรศัพท์ด้วยขอบคุณครับ
ป้าเดตีโทรศัพท์
นี่
อ่าขอบคุณครับงามๆพนม
เอาตัวไหน
อะขอบคุณครับ
พนมหัวน้ำก้มหัวน้ำก้มหัวน้ำเอาขอบคุณครับ
เอาตัวไหนเอฟซีเดียง
เงินเงินแต่ละฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะก้มหัวน้ำขอบคุณครับก้มหัวน้ำเฮ็ดจังซี่ติเด้แม่แม่สิบอกแนมแนม
เอองามๆกลมหัวนี่ติล่ะ
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
ขอบคุณครับ
อืมนิ่มก็เอาซองเลย
PFC เพิ่นเรียกวันเกิดน้องโอนเนาะเมาลูก
แม่
สี่
ลูกซีนพี่น้อง
เอาสิเหลือจังไหม
ฮะ มึงกินในจังใหม่กุ้ง
ข่อยกินเลยนะเขาก็บ่เขาแต่ข่อยขายข่อยยังบ่ค่อยได้กิน
เอา กูบ่เคยกินตัวนี้จักเถื่อกุ้งกับปูนี่
อ่ะเอาลองลองชิมรสชาติมาเอาข่อยข่อยเป็นคนขายข่อยก็บ่ได้ชิมจังเลย
ไปสิลองกินแต่ปู เมียจิ้มเหมือนเมียเคี่ยวหมาก
มาเอาแต่ว่าป้าไปขายเพราะว่ายันยันบ่ได้กำไรหลาย
อย่านะแม่ค้านี่สิบ่กล้ากินเด้อบ่ได้กินหยังดอก
ยันขาดทุนว่าซั่นซะ
บ่เคยกินตัวนี้หันจักเถื่อมันก็สิลูกชิ้นแต่ก็เห็ดผูกผูกมันสิมันว่าล่ะ
เออ เอ๊ะ
มันมีกลิ่นปูอัดนำ
ตัวอื่นข่อยก็ชิมอยู่ไหนแต่ว่าตัวนี้หันข่อยบ่ได้ชิม
อืมปูอัด
อาจารย์มาล่ะอาจารย์มาให้อากินน้ำอาซิมนะ
อืมสลาดเลยไปเอาจานมาใส่ มันแบบกินปูนะ
ใส่อาซิมหน่อยไว้แซ่บอยู่บ่
เออแซ่บเนาะ
อืมอืมอืมต้องกินปูอัด
เอ้าเหี้ย
แต่
อืมแซ่บเว้ยรสชาติที่เรียกหน่อยติดใจเลยก็คือ
อืมชอบค่ะจนได้ขาดเลยเนาะ
ว่า เอามันต้นทุนมันแพงนะเขาขายรายแล้วนี่ต้องอาหาร
เขาหาขายอันเดียวหายแล้วเหรอจอย
บอกตัวเดียว
อืม
มันจะหาว่า เขาขายในเมืองจ้ะ
น้องมือน่ะขอยก็ขายกุ้งสองโตวกุ้งสองโตวหาพัน
แต่ว่าขอยไปขายตลาดนัดขอยก็ขายยังสี่ไร
อันนี้ปูกับ
อุ้ยปากเมียนได้หน่อยสิเนาะ
อยู่ตลาดนัดหันคู่แข่งเขาหลาย
คนบ่
ก็ขายได้ แม่นคนขายหลาย
ใช้มันเรือเพราะเขาจะมา
ใช้มันกระดูก
ใช้น้ำจิ้มคือบอกมาเอากิน
ทั้งคือบ่
เออ
โอ้ยมากินดูกันจังเลย
กินลูกจิ้มอะ
อีแม่เลยโอ้ยแม่เชียวมาละสองสองหม่องได้มื้อนี้เจ้าฮะ
โอ้ยแม่บ่เอาดอก
อันหมื่นที่หมอนี่
มื่นได้อมื่น
มือเซ่บ่ลูกไป
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพี่น้อง
อาศัยมาสมผ้าอันนั้นนะที่
สมก่อนอันนั้นสมก่อน
เอา อันนั้นไปสมผ้าหญ้า
นิว
นิวนิวลุก
หญ้า
แม่เพิ่นน้ำดัง
มานิว
ลูกที่
สาวบ๊อบสีส้มทลายสาวบ๊อบบีสายลุย
เก้าบาทไอ้เก้าบาท
กินเศร้าอะ
หลังจากปีใหม่เนาะพี่น้องประเพณีลาวแบบว่าส่วนใดก็ส่งมาพ่อแม่
เอามันว่าผี
เอื้อยก้อยบ่บ่อยู่เนาะ
มันขี่ผีมันนั่ง
ไปยังเมาอยู่
แต่ก้อยยังเมากินเบียร์อยู่
ไปมาอะไร
ขามันออก
ต้องพามันออกมัน
มาน้องงดมาพี่มาพี่น้องงดมามาพี่มา
นิวนิวนิวลุกมาก่อนนิวป้าก่อน
น้องงดมา
ตาไม่สาดาเถอะ
เนี่ยได้กระยาเป็นผู้เมียขาดเอง
ไปเนี่ยบอกยับเขาจะ
ผู้ใดวะนี่
ไปยับเขาในติ
ผู้ใดวะนี่พี่
ห้วย
หา
ดังดัง
ใครวะนี่
ของไผหา
ต้องไปวะ
ของอาจอยของอาจอย
เอาผู้ข่อย
ของเอื้อยจ้อยกับพี่นิบัตบ่หา
เออ
เขาว่าเขาว่าบีวะ
อันนี้ของบ๊อบบี้อันนี้
ของว่าบีเท่าไหร่ของบ๊อบ
เจ้าบาท
เก้าบาทบ๊อบบี้
พันสองร้อยของบ๊อบบี้
โอ้พันสองร้อย
พันพันยี่สิบพันยี่สิบ
สองมือพันสองมือ
เออพัน พันกับยี่สิบบาท โอ้ยสมองสมองเนี่ยไปบ่ละ
โอ้สมองไปหมดแล้ว
ของเอ๋ยดุนเด้อสา
ข่อยไปก่อนโม่โพน
อีดี
สี่ใบผู้
เออมันข่อยสี่พันโพนมันข่อย
ใส
สี่ใบ
สี่พันมันข่อยอยู่ข้างล่างสี่พันมันข่อย
แม่นบ่
แม่น
โหเสือ
อ้าวก่อนโม่ก็ยังว่าเตรียม
ใส่เขาเบิ่งแหน่สี่พันกีบ
อีได้ซูปแพ้
ไปไปลูกไป
เอาแพ้ละเอาแพ้ไป
อาเทพ
น้องอ้วนก็อันนี้เลยติดอ่ะ
ที่มัน ยัง
อันเลี้ยงผ่าที่แหละน้องอ้นปิดพัดลมปิดพัดลมตัวทรายเนี่ย
มันคือไปให้ตาให้ลูกได้ให้โรงเรียน
ปิดพัดลมตัวทรายเนี่ย
อยากกินเค้กเด้อ
ปิดพัดลมตัวทรายอยู่เทิงผู้เฮ้ยก็
อยากกินเค้กเด้อจ้าเด้อ
อยู่เทิงของมันทราย
สาวบอบบี้กับผ้าดูผ้าลานมาสมเนาะสำหรับ
เดนแล้วนี่เดนเดนปีผ้าเดน
เลนเนาะปีนี้อีแม่มีเลนเด้อพี่น้อง มีเลนมาสมมา
ปีนี้ปีนี้อีเมมีเดน
พิเศษ
ตาน้องมินี่ก็เศร้าแต่พี่น้องยังเมื่อนบ่เศร้ากันอีกนิดหนึ่งอะสบายดี
ตั้งน้ำมาที่เอา ตั้งน้ำมาว่างไว้
สบายดีมั้ย
ป่าลูก
ตาเศร้าเด้อเด้
ตั้งน้ำว่างไว้
อ
สบายดีป่าลุง
ทั้งขาง จอกเลยค่ะ
จะคือไผนะบอก
คือข่อยนี่แหละ
คือเด็กขางบาท
ร่มเย็นไง
ไปอยู่นอกแก้หน่อยบ่ค่ะเอามาเนาะบัด
บอกให้เขาไปส่งเลยเนาะ
อืม
เข้ามาเลยก็ได้
มามา
ยับไปพุ่นอีกที่สะ
หรือว่าให้เขาชมน้ำหลัง
สมลังกับสม
เออ
โอ้สมบัติเดียวนี่นั่น
มันหนีกัน
โอ้ยก็ไม่ให้มัน
แหละ
เมเมเจ้าหันขึ้นน้ำ
ขาวน้ำลังเหรอ
เออพวกไม้มัน
รัง
อ๋อ
ยางเขาว่าน้ำล้างซื่อ
น่ะ
บอข่อยเออก็สมพร้อมกันแต่ว่าข่อยอันใส่ใส่น้ำหลังสมน้ำหลัง
ขาวน้ำลัง
อันประทายคลิป
อ่ะของข่อยตัวนี้
อันอันสิถ่ายคลิปอันนั้นพูดเป่าเค้กเนาะ
โอ้สิเดสิฮะอาสาเมียนจานเองนะเว้ย
วันนี้พี่จะแบ่งพันมา
ให้ลูกเวียน
ปีนี้บ่มีเงินหลายเนาะพี่น้องพันพันหนึ่ง
ปีแรก
หนึ่งไปลายแล้ว
หนึ่งพันบาทสมมาอีแม่
ได้แต่บ่แนวได้แต่ว่าอดฮะ
เออเอาไปเบียร์มา
ใส่ของยายป๊อกใส่แล้วบ่
ใส่พวกนี้ใส่ลงไป
ใส่แล้วบ่
น้อยก็หมู่บ้านน่ะลูกคนกินได้
ทางอันนี้
นี่จะเบิ่งในตีมันกินลายเลยนี่
กินได้กินดีก็สิใจน้อยเดียวโอ้ย
นี่ฮะนะ
เอาวิอัน
นี่หาโดนนี่นี่
เออ
คอยนี่นี่ของคอย
โอ้หลายอยู่หลายอยู่
กินได้
หลายใบอยู่
ได้สองสามร้อยบาทนึง
เอาอันนี้ก็ปิดก่อนตีจะหน่อยจะก็ได้เป่าเค้ก
พี่ก่อนพี่ก่อนเป่าเค้กน้อยน้องเป่าเค้กปิด
เอาจักหน่อยจังเป่าเนาะ
ลูกไว้ลูกไว้
รับแล้วบ่หาว่านั้นได้รับนอนมื่นตาบักใหญ่ๆมานะ
เป่าโอ้ยน้องอยากนอนนะเห็นบอกปิดโทรศัพท์ไปก่อนซะแล้วอันสิเป่าเค้กไว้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 
ไปไปนะเอามาปี
ไปเขาไป
มา
แต่ก้อยบ่มาเนาะพี่น้อง
บ่ทันครบเด้อยังอยู่กรุงเทพนั่งอยู่
ยุงเทพก็ยังหลาย
น้องมาพี่
โอ้ยไปนั่งนะอีแม่บ่
คือก่อนหมู่บัดในลูกคือให้จะได้บัดนี้
เขาจับอีกแล้วเขาจับ
เอาไปใส่เลย
กันอีกไหม
ไปหาเค้กไปใส่ละ
ไป
โอ้
สั่งมัน
พี่มีอะไรล่ะมีละ
พี่อยู่พี่จองอยู่พี่
อ่าอ่าอ่าจับบากันก็ได้จับต่อกันก็ได้เอาอ่า
อีเมก็ให้พ่อมา
อีเด้อ
เอ้ยมาปีใหม่อยู่ดีมีแห่งมีเงินเอาปีใหม่ปีใหม่
จะได้กันจะได้กันมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น
ไปไว้
ปีใหม่ปีเมือนเด้อปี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 ใหม่ปีเมือนเด้อลูกจะหายของหายเข็นหายขยะโลคะให้มีแต่ความสุขความเจริญหา
ด้วย ด้วย
หาทำได้ด้วยไปค่ะไปขาย
ได้
ให้ได้หลายๆ
สุขภาพสุขภาพบ่เอาบ่สุขภาพบ่เอาเงินบ่เงิน
ค้าขายได้เด้อ
เงินมาลำบาก
น้องอ้นมาเด้อมาเด้อ
ไปเสียก่อน
อ้นมาอ้นมาน้องอ้นมา
มาเด้อมาเด้อ
มามาน้องอ้นมาพี่เอาพี่เอาพี่
ไปแม่อดไปแม่
ไปละน้องมาเด้อมาเด้อน้องเด้อ
น้องอ้นเขามาตี
เอามือนะโอ้ยมือไปเลย
เจ็บเข่า
สุขกายสบายใจ
เจ็บเข้าเจ็บเข้ารถลมนี่มันเข้า
เจ็บเข่า
รถลมมันเข้าจักเทื่อ.
เอ้ยให้มีความสุขความเจริญสุขกายสบาย
มา
ปีใหม่ปีใหม่
มาไม่มีมาซาเล้งเลยสิ
มาน้องอ้นมามามาน้องอ้นมา
ไปไหนนี่ปอบ
ตาเด็กเนาะสิว่าเนาะ
ซาเล้งพี่ซาเล้งห้องหมอเนาะ
โลยมา
นี่ปอบไป
มามาน้องอ้นเข้ามา
อยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆอยู่ร้อยปีร้อยปีจังไปตาย
เอาซองเป็นยัง
ไม่มีผมไม่มีผมไปได้
ไปแล้วน้องหันมาที่ไหน
น้องมาส่งมางานไม่ถูกไปไปไป
อย่าได้ได้อะไรดีเดี๋ยว
อ้นเข้ามาแม่
นิ้ว
นิ้วนิ้วมาแล้วนิ้วเอ้ย
นิ้วเครียดดีเลยมึงแม่ติ้งอะได้แต่เครียด
เกลียดดูเกลียดบอกมันเกลียด
นะ
มันเกินเกิน
เกินเกิน
ต้องเป่าวะละเอ้าเดี๋ยวมาที่ไหนมามาเป่ามา
เดี๋ยวจะมาจะเป่าเค้กได้ดิ
มาแล้วมาเลย
ดูเรียงดูคนไปตำรวจ
เลี้ยงเลี้ยงร้านไปดูดู
ขาเด้งอีกเดี๋ยว
นิ้วนิ้ว
เดี๋ยวหรอวะ
โอ๊ยมาเลยมาเลย
ไป
ไปตีนเขาก่อน
มา
มามามาพอเอื่อยมามา
อันนี้มาส่งมาแม่แล้วมาส่งแม่ไป
เป็นเธอแต่ยังมาพอเพื่อนอยู่มา
ทีมดังมือแม่ไป
ไป
เจะให้ดื้อจะให้เบาเอาเอาเอาไปวนนั่นเลยไปไม่มีแดนไปแดนไปยกยก
มามามาน้องอ้นเข้ามาก่อน
เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ
สุขภาพกายสุขภาพใจ
นิ้วมัน
ไปมีแต่
มันเตอร์บ๊อบนี่
มามาพร้อมกัน
เร็ว
บ่ต้องเจ็บบ่ต้องเป็นเนาะเศร้าจากโรคกระเพาะ
มามามาเดี๋ยวบ๊อบแย่เลยนี่
น้องน้อง
ไปไปไปกำลังถึงไม่แสกันลงเว้นนี่ไว้
มาที่ถาวร
ขอโทษนะพี่
น้องน้องแม่มาแม่ไป
น้ำอ้นอ้นมาอ้น
บ่บ่บ่
มาโลดมาค่ะนิ้วนิ้วพาแล้วนี่ลูก
เป็นเพื่อนนิวแต่นี่
ไป
นิวนะ
เอาลูกสามเถื่อ
ไปอ้น
ลูกสามเถื่อ
สามเถื่อแอบเพชรที่ดูไม่ใช่จ้ะเออได้เพชรเออ
เอาเอาเอานี่มานี่
ให้พ่อในลูกให้พ่อ
ขอโทษเลย
ขอโทษด้วยแม่
ขอโทษแม่ขอโทษ
พ่อได้อยู่
ตีนะตีที่ดู
เด้อเด้อคนดื้อเด้อพักพวกพ่อแม่บอกสอนเด้อ
โอ้ยพ่อแล้วเฮ้ยโม่สิบริตรงฮะ
โอ้สิเคินยังลูก
อ้วนมาแม่
อ้นอ้นมาด่างอ้น
อดอดไม่ไม่อด
โอ้ยนี่เฮ็ดดีนี่เฮ็ดนะคะ
ดึงมันมาหล่นนะ
เอาอันมานี่
เดี๋ยวก็แล้วแล้วแล้วหรอ
น้ำอัน
ไปลุกขึ้นไอ้เอื้อยนี่นะ
จะอยากได้แค่บ่ล่ะ
เขินเขิน
ขออีเป็นยังได้มาเป่าเค้กได้มาอีเอ้ย
เป่าเค้ก
มาเป่าเค้กเจ้ามาเป่าเค้กเอาเค้กมาเป่าเลย
บ่อยากเป่าก็สร้างมันมันเขิน
มามามาเอาเอาเป่าเค้กเลย
เป่ากูแล้วมาให้ไม่มีเป่า
อ้วนอ้วนอ้วนแม่เกิดเค้กวันเกิดเลยไว้ไว้
เกิดพี่เมียมาเมื่อกี้
นั่งลงนั่ง
เดี๋ยวให้จะใส่ที่ถูกจะ
มาทางนี้ก่อนไว้มาทางนี้
นี่ไว้มาทางนี้ก่อนไว้มาทางนี้ก่อนนี่
นี่ไว้มาล้างมือให้แม่
ล้างมือให้แม่ก่อน
เวลามือให้แม่ในที่ล่ะ
ล้างมือให้แม่ที่นี่
บายก่อนลูกก่อน
ถูกก่อนถูกก่อน
ก่อน
ถูกก่อนถูกก่อนอะยายลองอ้วนบาปน้องอ้วนดื้อ
เอาตักเอามา
น้องอ้วนดื้อน้องอ้วนดื้อไอ้แม่
แม่
มันตาเป็นหรือปอก
เออเนาะมึงเนาะ
ล่างล่างล่างเออ
จะดีมีแห้งเด้อจะเป็นคนหูผู้ดีเด้อล่ะเด้อ
ตัก
ร้อนซ้อนง่ายเด้อพ่อเด้อ
ตักตักอีก
อุ้ยอุ้ย
ฮุกฮุกฮุกตีน้ำ
ตีนเด้อพ่อเด้อ
ล้างตีน้ำล้างตีไหนแม่น้ำ
ล้างตีนฮุกน้ำมือค่ะ
เอามือหุบน้ำตีเอามือหุบน้ำตีหลางออก
เออเฮ็ดเป็นเฮ้ย
แบบนี้วันนะ
เกินเกิน
ไปไม่อันวันนี้เฝ้าน้องเป่าเค้กเออ
เดี๋ยวก้อยบ่อยู่เด้อ
สองค่ะ
มาโลดมาน้ำกันก็ได้
มาโดดหน้าเขามาโดด
โพดกัน
ร้านไผ่ร้านไผ่ประมาณ
มาโลดเข้ามา
เจ้า
มามามา
ร้านมาก
เจ้าเออหมออันกันนะ
เข้ามามาซ้อมกันแหละ
เออโพดพร้อมกันฉัน
โพสพร้อมกันก็ได้
กูหานสิภาษาเขาเลาะมาสมมากูเท่าไรคนเหลเขาก็ยังมาพวกชาวบ้านเขาก็ยังมา
อ๋อ อ๋อเรือผัวสวัสดิ์เรือผู้สาวเก่า
ไอ้ป๊อปเกินหกเลย
เคยมีไผมา
ของย่ามามาสมมาปีใหม่พวก
ไอ้ป๊อปเกินหกเลยพอดี
มานั่งขาว
ขอพันหนึ่งเด้อพันเดียว
หนึ่งพันบาทเนาะน้องอัน
มีหกวัน
พี่ได้มือนึง
น้องน้อง
เออท่านหนึ่ง
เปล่าเปล่าโยกขันก่อนเออ
อ่านเบิ่งอ่านดู
อ่านมือ
อ่านเบิ่งอ่าน
น้อง
เอียงที่เฮ็ดผิดไปกับเฮ็ดให้
สี่สี่
นั่นนะให้ลำบากใจนะ
แสบเป่าแล้วเป่าแล้ว
ขอขมาแม่เด้อ
แสบมันแสบว่าตัวนี้แสบแห้งว่าตัวนี้
หายขอหายเค็ม
หาหูใครอยู่ผู้เช้า
ปีใหม่ให้ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญเด้อ
สาวใส่หนองใส่เขียใส่อะไร
เออเพี้ยที่ทงมันบอกบ่มันห่วง
คลิปใหม่ด้วย
มันยากเลยเนาะเฮ้ยบ้านเกิดใครบ้านนี้
จัก
จอนมาจอน
เออบักจอนทะแดมา
ไปไป เอาขอแม่คนสูงเรา
บาทสิบบาทก็บ่มี
นี่กับยาเอาวอยืมบ่สูงสูงเลย
เอาจอนสิใหายลอยหนึ่งส่งมาอีกแม่
ใส่ได้เนี่ย
ให้พันหนึ่งเนาะ
เอาบ่อยากใส่ดูบ่อยากใส่คันอยากใส่สิให้
พันหนึ่งวันขี่
เอามา
เอาว่าจอน
อ๋อจอนนี่แต่เช้าได้จ้า
มันก็มันเนี่ยมันมันมีอันกะใส่บ่มี
เออวิ่งใส่
เออ
นบก่อน
พี่พี่หันก็ได้หันก็ได้
นี่ละ
เออหันก็ได้
ส่งเลย
เป็นยังไงดาวเนี่ย
ความในใจยังที่มึงอยากว่ามึงก็ว่าว่าติ
อย่าบอกยังเอา
จักสิว่านี่แต่ว่าอันนี้
ช่าง
ปาดินเชียนเองดอกยังกันเลย
เอาทางนี้ทางเออ
อยู่ในใจ
ปักนี่อดอดนี่
ตักข้างหน้า
เออไม่แห้งบอกไล่ฟังพ่อเด้อสอนได้สอน เดือกโพง่ายแน่มันเดือกโพดทำแม่บอกจะได้ขอให้พังพัง
อันใดอันใดที่ควรเศร้าก็เศร้าบอกมาแน่แม่
บอกมาแน่
อย่าสิไปที่เด้จังนั่งได้บอกให้อยู่ก็อยู่อย่าสิไปพังความแม่
ไม่เซ็ง
มาชมมาแม่กับแม่บอกให้พังความ
นี่
นี่บ่ล่ะเอาเอาไปเอานั่งไปแม่
น้ำไป
เอาอันนั้นไปถอกเอาลูกเอา
จอน
จอน
ต่อใส่
ถอกใส่
ร้อนมันป้าไป
เอาไปตัวนี้ก่อน
โอ้ป้าไป
บ๊ายบาย
คูณต้นต้นต้นดอกไม้
อืมเอาไปก่อนคุณ
อ้าวปิดไฟน้องอ้น
อ่าปิดไฟตี
ปิดไฟน้องอ้นโต
อังมาของมาเป่าเค้กก่อนบ่
ปิดไฟในเรือ
ปิดไฟปิดพัดลมเจ๊เจ๊นะ
ปิด
มาลองเพลงให้บอกอีนี่
อะไรนิ้วนิ้ว
นี่มาแม่มาเป่า
ได้ไรนี่
น้องนิ้ว
ปิดก็ได้
ปิดตัวนี้
ต้องขอสิเสร็จนะนี่เขาดุ
คือล่มใช่ปะ
ปีเอาปีใส่ช่องนั้นก็ได้จะก้อนหลอก
เออปิดโหลดปิดโหลดเดี๋ยวจอย
ปีช่องนั้นก็ได้นะ
ดอกเองเลยเด้อดอกเองเลยเด้อ
นิ้วนั่งเปิดข้างนอกละ
เป็นดีใจ
นั่งพี่นิ้วดีใจอยู่ไหนเอาเอาเราเพลงกัน
เอา
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ให้ให้ไอ้นิ้วให้ไอ้นิ้วเป่า
เอาไอ้นิ้วไอ้นิ้วไอ้นิ้วเด้อบัดนี้เด้อไอ้นิ้วเด้อไอ้นิ้วไอ้นิ้ว
เป่าบ่มันให้คือน้องบ่
เว้
โอ้สองปากเลย
ย
อ้าว
เปิดไฟ เปิดไฟ
ไปไปกินขนมไปกินเค้กบัดนี้
เปิดไฟเปิดไฟกินเค้กกินเค้ก
เอามีดในที่เฮ้ย
แต่มีปะล่ะ
ให้มีดหน่อย
บ่วุ่นวายซอ
ว่าสิบ่ได้เป่าแล้วเนาะว่าร้านเค้กปิดแล้ว
เอาออกไปก่อนเด้อ
เออเออ
ก็ได้เค้ก
เปิดพัดลมเปิดพัดลมมาเลย
ไม่เคยหรอก
โอ้ยเอาถ่ายรูปที่ด่า
มือนี้คือนอนดึกเนาะ
ให้มีดหน่อย
เอาถือถือถ่ายรูปก่อน
มื้อนี้เออเอานอนนอนดึกดึกลูก
เออน้องอ้นอะน้องอ้นบาดบาดเห็นรูปย่ำไหนก็สิอยากเค้กย่ำนั่นได้เนี่ย
ถ้ามือใหม่ก็นอนดึกดึกเด้อสุดเด้อ
ถือถือถ่ายรูป
เอาบ่ถือก่อนไปใส่รูปให้อะ
ถือ
ถ่ายรูปก่อน
ใช้โทรศัพท์ดีๆเด้อเด้อ
ใช้โทรศัพท์น้องอ้น.